เริ่มข้อนี้เริ่มยังไงก่อนตัวแรกครับ สังเกตก่อน i คือจำนวนเต็มปะ i คือจำนวนเต็มแสดงว่าและในที่นี้คืออะไร
ใช่
fx ปะ คือก้อนนี้ทั้งก้อนปะ โอเค
อือฮึ
ถ้าเขาให้มาถึงข้อนี้ปัญหาของหนูคืออะไร ติด a ติด b ปะตอนแรก
ใช่ครับ
ใช่ติด a ติด b ครับแล้วไงต่อเมื่อ a b เป็นจำนวนจริงจำนวนเต็มจำนวนเต็มในที่นี้คือ0ได้ลบ1ลบ2ได้ติดลบได้เป็นบวกได้โอเคครับถ้า a เป็นสมาชิกของเลยนะข้างหน้าเป็นอะไรนะ i คูณ i ปะ ถ้า i คูณ i แปลว่าอะไร i คูณ i แปลว่าจำนวนเต็มกับจำนวนเต็มปะโดยที่ทำไมนะ f 3เท่ากับ0มีข้อแม้ตรงนี้เนาะงั้นแทนค่าก่อนแสดงว่าแทน x f แป๊บนึงนะ x เท่ากับ3 y เป็น0นะ
ค่ะ
แป๊บนึงนะพี่เขียนอย่างนี้ก็ได้ f 3เท่ากับ0นะ โอเคครับเขียนเป็นเท่ากับ0 semicolon ก่อนโอเคครับโดยที่พี่จิวได้ว่าตรงนี้เป็น0แทน x เป็น3นะครับ พี่เขียนช้าๆให้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมาดูนะเดี๋ยวมันจะต้องมีจุดแยกแน่นอน เพราะเราน่าจะ มีคิดเลขผิดมั้งหรือไม่ก็ย้ายข้างผิด หรือไม่ก็โดนเงื่อนไข ลบ270ป่ะปัญหาของพี่จิวตัดได้ทันทีเลย0คูณอะไรก็ได้0ป่ะ
อืม
หารทิ้งเลยจบ หารทิ้งเลยจบแสดงว่าเนี่ยหารหมดเกลี้ยง81ลบเท่าไหร่33 3398บวกด้วย 3a กำลัง2ป่ะลบ75แปลว่าพี่จิวจะได้ a กำลัง2ทันทีนะ แปลว่าพี่จะได้
ครับ
a กำลัง2ทันทีนะเพราะฉะนั้นพี่จะได้เป็นเท่าไหร่วะเนี่ย70 แป๊บนึงนะ75ตรงนี้พี่จิวขอคิดก่อนได้เป็น
สอง
ลบได้6ได้ลบ12ย้ายมาฝั่งนี้แกเป็น12ป่ะ
อืม
ย้ายไปอีกได้4ป่ะ a เดียวได้บวกลบ2ป่ะ
ใช่
ต้องมี2ตัวนะ บวกลบ 2ทันก่อนนะ
ครับ
ตรงนี้ยังถูกไหม
ถูกอยู่
อันนี้ไม่ตกมาตายแต่ต่อมา พี่แต่ตัวส่วนเรามันบอกว่าไม่เป็นศูนย์ใช่ปะ เราสามารถแทนอะไรได้บ้าง เราสามารถแทนอะไรได้บ้างตัวศูนย์ไม่เป็นศูนย์แสดงว่าอันนี้เราสามารถไปเช็คส่วนทิ้งไว้ก่อนก็ได้ ส่วนในที่นี้ไม่รู้นะว่าพี่ได้ใช้ปะนะแต่ตอนนี้เรารู้แล้วอ๋อเราต้องหา เดี๋ยวนะถ้าเรารู้ A แล้วใช่ไหม แล้ว B อ่ะ B เป็นอะไรก็ได้เหรอ
ไปหาบีจากเซตบี
ปัญหาของ หนูคือหนูหา B ยัง
หาแล้ว
B หนูหายังไง หาจากก้อนเอ้ยแป๊บนึงหมายถึง
หนู
B เล็กนะคู่ดับนะ
ใช่
หาจากไหนส่วนไม่เป็นศูนย์เหรอ
อ่ะบีเลยของก้อนเอเหรอ
ใช่เพราะว่ามันต้องหาเป็นคู่ดับนะ
อ้าว
หาเป็นคู่ดับนะ ถูกไหม
เรียบร้อย
งั้นแสดงว่าตัวเนี้ย ส่วนต้องห้ามเป็นศูนย์งั้นแปลว่าพี่เขียนมีข้อแม้ก่อน การที่คุณทิ้งอย่างเงี้ยปุ๊บแสดงว่าพี่รู้ละ โดยที่ไอ้ก้อนเนี้ยทั้งก้อนทำไมนะต้องห้ามเป็นศูนย์เพราะถ้าส่วนเป็นศูนย์จะหาค่าไม่ได้แสดงว่า B จะพัง ต้องเช็คด้วยเพราะว่าเขาถามดูเซตด้านหน้านะเซตด้านหน้ากรอบสีเขียวตรงเนี้ยตรงสีเหลืองที่พี่ระบายเขาต้องเป็นคู่ดับ A กับ B นะ เพราะฉะนั้นได้เป็นอะไร80ไม่ใช่81 243ป่ะ บวกอะไรนะ 9b กำลังสองปะลบ270ปะ อือฮึอ่ะพี่คิดต่อ ได้เป็นเท่ากับเท่าไหร่นะ ลบ 37ปะไม่ใช่ดิ27 ปะ
ค่ะ B กำลังสองแบบ
27ปะ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ตรงนี้ต้องเป็นเหลือ3เนาะ ถูกไหม อ่ะเพราะฉะนั้นพี่จูได้เป็นอะไรย้ายข้างต่อเนาะ ได้เป็น semicolon 3b กำลังสองเท่ากับอะไรนะ27ปะ ไม่เท่ากับ27 b กำลังสองต้องไม่เท่ากับอะไรนะ9 b กำลังสองต้องไม่เท่ากับอะไรนะ บวกลบ3เอ้ยb เดียวได้ไม่เท่ากับบวกลบ3แสดงว่าคู่อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่บวกลบ3ทันไหม
ค่ะ
แสดงว่าพี่จะได้ออกมาได้หลายตัวเลยโอเคครับหลังจากนี้ไปดูต่อ ต่อมาอันนี้ i คูณ i อีกเช่นเดียวกันครับอ่ะงั้นไปดูต่อนะเป็นคู่ดับเนาะ เขาถามว่า b ทั้งหมดกี่ตัว ที่ intersect กันโอเคตรงนี้ ข้างในยุบได้ไหมยุบได้ยุบได้อะไร หนูน่าจะตอบได้เลยมั้ง
A ลบ B ทั้งหมดกำลังสอง
อันเนี้ย a ลบ b ถูกต้องมันคือ a ลบ b ทั้งหมดยกกำลังสองกำลังสองสมบูรณ์ถูกไหมและถ้าเรามี root และ abs อย่างเงี้ยเอ้ย root กับ root และกำลังสองเนี้ยเราสามารถแปลงเป็น abs ได้ปะ
F A ลบ B
จบ แล้วคำถามต่อมาพี่จิวถามต่อคราวเนี้ยมันเป็นเลขที่กว้างมากกว้างมากหมายถึงว่า A เป็นอะไรไม่รู้ B เป็นอะไรไม่รู้แต่ว่าคิดเลขมาปุ๊บทำไมนะต้อง ใน root นะใน root แต่นึงนะมันมีข้อแม้อยู่ เราถอด root ออกมาแล้วใช่ไหมยังไงแต่อันนี้มันยกกำลังสองอยู่แล้วนี่หว่ายังไงก็เป็นบวกอยู่แล้วโอเคครับ งั้นแสดงว่าพี่ก็เลยไปเขียนเป็นเลยนะ a ลบ b น้อยกว่า3กับอะไรนะ a ลบ b มากกว่าลบ3ป่ะ
ค่ะ
ทัน อ่ะคราวนี้พี่จะต้องไปนั่งทำอะไรก่อนพี่แล้วแม่งติด2ตัวแปรอย่างนี้แล้วหนูแก้ไงวะเขามีอะไรเกี่ยวข้องกับฟังก์ชันไหม ไม่มีบอกเหรอ เดี๋ยวนะ ไม่มีบอก งั้นเดี๋ยวa ลบ b เหรองั้นเราสมมติตัวเลขเหรอแป๊บนึงนะ a ลบ b a ลบ b ทั้งคู่เหรอ a ลบ b ทั้งคู่ใช่ปะ งั้นแสดงว่าถ้าพี่มองมันจะเป็นช่วงแบบนี้ปะ มันคือ3จนถึงลบ3ปะ มันคือช่วงนี้ปะเดี๋ยวนะมันคือช่วงแบบนี้ก่อน ถ้าเรามองทางก้อนนะมองของ a ลบ b พี่จิวจะได้ไปเลยนะลบ3ไปฝั่งนี้กับอะไรนะ3ไปฝั่งนี้ปะ
อือฮึ
ถูกไหม ระบายส่วนที่ทับกันคือตรงนี้ปะแปลว่าพี่ได้ละเปิด3จนถึง3อันนี้หมายถึง a กับ b นะ a ลบ b อ่ะลอง เสือเขาถามเป็นคู่ดับ แต่โชคดีอันเนี้ยชัดเลย ทำไมนะ เขาบอกว่าเป็นอะไรนะเป็นเลขที่ทำไมนะ ที่มันจะต้องเป็นโป่งเหมือนกันแปลว่า intersect กันนะเป็น intersect กันนะโอเค งั้นแสดงว่าพี่จิวต้องไล่เลข ในที่นี้มีช่วงอะไรบ้างที่ลบกัน แปลว่าพี่ได้ละคำตอบของพี่มีเลขอะไรบ้าง ที่ A ลบ B ต้องอยู่ในช่วงเลยนะเขาบอกว่าต้องได้จำนวนเต็มปะ ต้องได้จำนวนเต็มแปลว่าจำนวนเต็มต้องเป็นเต็มทั้งคู่
ใช่
งั้นแสดงว่าได้อะไรบ้างนะ-2 -1 0 1 2แค่นี้ทันไหม
ทันค่ะ
และโจทย์บอกว่าอะไร แต่ A intersect B ปะ แสดงว่า อันเนี้ยมันมีคู่แล้ว อันเนี้ยมันเป็นอะไรนะบวกลบ2ปะมันคือ2คู่กับ อะไรก็ได้ปะ B ของเราก็คือ R ลบเซตของ3ปะ ถูกไหมแล้วก็ต่อมามีอะไรอีกนะ
อืม ฮึ
มี2คู่กับ R ลบเซตของอะไรนะลบ3ปะ ก็คือลบกันอีกหรือลบ2ได้ไหมถูกไหมมีทั้งหมด4ชุดตามทันปะ
ทันครับ
เพราะว่ามันมีบวกลบเนาะ งั้นแปลว่าพี่จิวได้ออกมาเราจะวิเคราะห์ได้ละมันจะได้ออกมาตามนี้ครับ แสดงว่าเดี๋ยวพี่เพิ่มลบขึ้นไปก่อน โอเคแล้วก็ปีกาปิด แปลว่าไอ้ก้อนเนี้ยมีทั้งหมดอยู่จริงๆไม่ใช่4คู่นะ แม่งมีเยอะมากแต่ไม่รู้แม่งคือแบบมีชุดหนึ่งอ่ะคือมันมียืนพื้นอย่างนี้แล้วก็ที่เหลือเป็นเลขเป็น infinity ตัวเลยอ่ะแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมีเงื่อนไขแค่นี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูก่อนอันนี้ผลลัพธ์นะ A sec B แสดงว่า A ต้องยืนพื้น แสดงว่า A ต้องเป็นเลยนะ-2หรือ2ทันปะ
อืมฮึ
และต้องได้ตัวเลขตามนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้า A เป็น-2นะ เดี๋ยวพี่ย้ายข้างใหม่ งั้นแสดงว่าพี่ย้ายข้างกลับ พี่ก็จะได้ว่าเป็นอันนี้เป็นมองเป็นเลขแล้วกันมองเป็นเลขเป็นก้อนๆแล้วกัน โอเคครับงั้นแสดงว่า พี่ย้าย B ไปมันนี่กลายเป็นอะไรนะ A ลบกับกล่องสี่เหลี่ยมปะเท่ากับ B ปะ แสดงแต่พี่มา B จะได้อะไรบ้าง อย่างนี้ตามทันไหม หมายถึงว่าเดี๋ยวพี่จะแทนเลขนะ ว่า B ต้องลบเลขอะไรบ้างโดยการไล่เลขเนี้ยเอาเลขตรงนี้มาแทน
โอเคครับ
ทันปะพิง แทนค่านะโดยที่เขาบอกว่าตัวแรกก่อนเป็น-2ถ้าเราได้เป็น-2สิ่งที่พี่ได้อันนี้หมายถึงเอาคำตอบนะถ้าได้เป็น a ก็คืออะไรนะสิ่งที่พี่ได้ก็คือลบ b เท่ากับอะไรนะ-2ใช่ไหม-2แล้วไงต่อลบกับไอ้กล่องสี่เหลี่ยมตรงเนี้ยโอเคครับซึ่งกล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้มีอะไรบ้าง ถ้า-2จะได้เป็นเท่าไหร่นะ ลบลบกลายเป็น b เป็น0ป่ะ ทันไหมแต่ถ้าเป็น-1เป็น0เป็น1เป็น2ตามทันไหมตรงนี้ b จะได้เป็น ถ้าเป็น-1ลบลบกลายเป็นบวกป่ะได้-1ป่ะถ้า0ได้เป็น-2ป่ะ-3แล้วก็-4ไหม อย่างนี้ทันป่ะ
ทันค่ะ
ทันนะแต่ว่าโจทย์เขาบอกว่าอะไรนะ b ของเราห้ามเป็น-3ป่ะ เราตัดช่วง
อืม
เพราะฉะนั้นพี่จิวจะได้ละมี4คำตอบของชุดแรก เนี่ยแม่งต้องนั่งไล่อย่างเงี้ย ซึ่งแม่งยากนะทำความเข้าใจอ่ะ โอเคครับอ่ะแล้วก็ไล่ต่อนะต่อไปเป็นอะไรนะเมื่อกี้จัดรูปในรูปแบบเมื่อกี้ b เท่ากับใช่ไหม ก็จะได้ว่าเป็น2ตั้งลบกับอะไรนะกล่องสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมปะ อ่ะแล้วหนูก็นั่งไล่เหมือนเดิม โดยที่พี่เอาไอ้ช่อพวกเนี้ย แทนใหม่ แทนที่คำตอบ เป็นข้อที่ดีมาก b ได้เป็นเท่าไหร่-2ลบลบกลายเป็นอะไรนะลบลบกลายเป็นบวกเป็น4เป็นอะไรนะเป็น3เป็น0เป็น1แล้วก็0ครับ เอ้ยแป๊บหนึ่ง2ลบอันนี้ได้2ดิ แต่โจทย์บอกว่าอะไรนะ b ห้ามเป็นเลข-3ป่ะเอ้ย b เป็นห้ามเป็นบวก-3ป่ะ เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยได้ว่าเนี่ยมี4คู่ดับที่ intersect กัน มี4กับ4ทั้งหมดมีกี่ตัว ตอบ8คู่ดับ ทันไหม ตอบ 8ดับเขาถามเป็นคู่ดับปะเดี๋ยวนะ
ทัน
A sec B จำนวนสมาชิกใช่8ตัว ตอบ8ตัว จุ้ย อ่าฮะเรียบร้อย เสร็จไหมหรอ คำถามมีไหมตรงนี้ ยากนะอันนี้ยาก